MG3 หนึ่งจุดห้าX Cross Sunroof ตกแต่งในสไตล์รถ SUV มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ปรับตัวตนให้ออกมาในแนวรถลุยขนาดกระทัดรัด ให้ความคล่องตัว ห้องโดยสารกว้างขวาง ให้ความสนุกในการขับขี่ พร้อมใช้งานได้หลากหลายตามความต้องการ ในราคาที่ใครๆก็เอื้อมถึง MG3 คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ สูบ ระบบเกียร์อัตโนมัติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง สาม ก้าน ไมล์ดิจิตอล เชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านบลูทูธ เบาะหนังทูโทน สีส้มสลับดำแนวสปอร์ต เบาะนั่งด้านหลังปรับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระและจุของได้ตามต้องการ กระจกหน้าต่างปรับไฟฟ้า แอร์ดิจิตอล หลังคาซันรูฟ ราวหลังคาสำหรับขนสัมภาระทั้งจักรยานหรือสัมภาระอื่นๆตามต้องการ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ไมล์น้อย เลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้น รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี เข้าศูนย์ตลอดมีประวัติการเซอร์วิส รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะ